มีข่าวใหญ่ไทยลีก
คนตีความไปเรื่อยเลย มีคนบอกข่าวใหญ่แต่คนตัวเล็ก เอ๊ะพี่เมธีลาบานูนปะวะ
จะเอาเชือกวิเศษมารัดสารัตหรือไง ไอ้บ้า
มีทีมสนใจเจมากกว่าทางการท่าเรือ
มากกว่าหนึ่ง
พวก
อืม
ทีมแล้ว
ใช้มากกว่าหนึ่งทีม
ก็คือเอาง่ายเป็นทีมยักษ์ใหญ่ทั้งหมดอะในไทย
อืม ครับ
เออแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ลีกอะ
มันคุยกันไปคุยกันมาอีท่าไหนไม่รู้ แล้วก็เป็น บี จี ปทุมที่
อือฮึ
อืม
เหลือแค่ทีมเดียวที่พร้อมจะเจรจาแล้วก็เสนอเงื่อนไขกลับไปให้ฟอนตาเล่
อ่า
เนี่ยนี่มันคือการคุยที่ถูกต้อง
อ่า อืม
ครับ
คุยกับดิวไม่เหมือนกัน
ยื่น offer ไป
อ๋อแล้วงี้ถ้าเกิดมีมีโอกาสไหมว่าบาดาแป้งอาจจะไปค้นตังหลังตู้เย็นเพิ่มอีก
อ่าต่อ
หลังตู้กับข้าวหลังตู้เสื้อผ้าเพิ่ม
ทีเนี้ยลำบากคนใช้แล้วแหละ
อืม
ใคร
นะลำบากคนที่
พี่ชายคุณไง
เออเหนื่อยแล้วอะ
พี่ชายคุณแต่เป็นรุ่นน้องโค้ชคุณ
อ่ะเป็น pressure ที่แบบโอ้โหคือชนะอย่างเดียวไม่ได้วิธีการเล่นต้องดีองค์ประกอบมันมีพร้อมแล้ว
ความคาดหวังนะพี่จุน
ใช่ตรงนี้มัน
หนักเลย คอมเมนต์เนี่ย พี่บอลพี่จุน
ครับ
เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เจชนาธิป
ก็แน่นอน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 
ทั้งนั้นเลย ทั้งนั้นเลย อันนี้เอ่อเอางี้ให้พี่บอลสรุปไทม์ไลน์ให้เรานิดนึงเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วต้องบอกแบบนี้ว่าใครที่ตามฟุตบอลไทยเนี่ย
ครับ อืม ครับ
หลายหลายเพจโพสต์ไปในทิศทางเดียวกันว่า มีข่าวใหญ่ไทยลีก
อืม
มันต้องงี้ก่อนเจ๊จริงๆข่าวเจเนี่ยมันต้องมาตั้งแต่ช่วงที่วันที่การท่าเรือเป็น
อืม
ครับ
พันธมิตรกับฟุกุโอกะ
อืม
อ่า
วันนั้นเป็นวันแรกนะครับที่คุณแป้งออกมาพูดถึงเจ
อืม
ซึ่งก็มีนักข่าวถามว่ามีข่าวสนใจจะเอาเจกลับมาไหม
อืมอืม
ครับ
แล้วคุณแป้งก็พูดออกมาว่าสนใจ
อืม
อืม
แล้วก็ confirm ไปว่าเขาไม่ปล่อย
ฟอนทาเล่เนี่ยเขามองว่ายังจะใช้งานเจอยู่
จนถึงจบซีซั่นนี้
ครับ
อ่า
อ่ะก็เท่ากับว่าอ่ะจบปีนี้หรือว่าจบเลกแรกไทยลีกเนี่ยเจไม่ได้มาเมืองไทยแน่นอน
อืม อ่า
อืม
อันนี้คือ สารตั้งต้นเลย
อืม
ครับ
แล้วปุ๊บสักวันสองวันไออันนี้ถึงมา
อ่
อื
อ่ารอฟั
ม
า
งข่าวใหญ่คนตีความไปเรื่อยเลยมีคนบอกข่าวใหญ่แต่คนตัวเล็กเอ๊ะพี่เมธีลาบานูนปะวะ
จะเอาเชือกวิเศษมารัดสารัตหรือไง ไอ้บ้า
คนแบลอีเนต้าเจ
คืออ่าต้องบอกงี้ตอนนั้นเนี่ยอ่าคนก็มาถามเจเยอะเหมือนกัน เพราะว่าอิเนส
เออ
อืม
ตาก็ถือว่าเป็นตำนานบอลนอกเนาะ
อ่าถูกถูก
ครับ
แต่เราเนี่ยไม่ใช่คนบอลไทยโดยตรง เราก็บอกว่าถ้าให้เราเดาเนี่ยเอาแบบจากที่เรามีประสบการณ์คุกคีบ้าง
อ่า อืม
เราไม่เชื่อมันจะเกิดขึ้น เพราะค่าเหนื่อยอิเนสตาคุณผู้ชม
โห
มันไม่ได้หลักสิบล้านบาท
มันแปดสิบล้าน
มันไม่ใช่หลักสิบล้านยี่สิบล้านบาทนึกออกไหมต่อหนึ่งฤดูกาลต่อหนึ่งเลกอ่ะ
เออ ใช่
มันหลักสมมุติถ้าเกิดหนึ่งฤดูกาลเนี่ยแต่หนึ่งร้อยล้านบาทได้เลยอ่ะ
ใช่อ่ะก็พอโพสต์นั้นไปคนก็ไปโยงอิเนสตาไปโยงอิเนสตาเสร็จปั๊บเอาเฮ้ยสุดท้ายเพราะว่าเพราะว่าข่าวเจมันถูกกลบไปแล้วไงว่าเจไม่มา
อืม ครับ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าพอมาดามแป้งพูดปุ๊บ
ครับ
เออ
ทางนู้นเขาปฏิเสธเขาบอกว่า
ใช่เจไม่มาเจไม่มา
อย่างอย่างแย่คือจบซีซั่นนี้
อ่า
อืม
อืม
คนก็เลยอาตีความเจตัดทิ้งไปแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยพอไม่กี่วันหลังจากนั้นเนี่ยข่าวเจมันก็เลยมาว่ามี ทีมสนใจเจมากกว่าทางการท่าเรือ
มากกว่าหนึ่ง
ปึ้ง
อืม
ทีมแล้ว
ใช่มากกว่าหนึ่งทีมแล้วมันก็มีดิวขึ้นมาหนึ่งท่าเรือที่เราทราบกันไปนะครับสอง
อืม อืม
บี จี ปทุมนะฮะแล้วก็สามมันมีเอี่ยวกับบุรีรัมย์แต่บุรีรัมย์เนี่ยผมไม่รู้จริงๆ
อ่า
ครับ
ว่าว่ามีเอี่ยวด้วยไหมแต่ส่วนตัวมองว่าไม่แต่คนเนี่ยเอากระแสไปด้วย
อืม ก็คือเอาง่ายๆเป็นทีมยักษ์ใหญ่ทั้งหมดอะในไทย
อืม ครับ
เออใช่แล้วก็สุดท้ายเหมือนมีอีกทีมหนึ่งเพราะว่าข่าวเนี้ยมันมาเฉลยโดยคุณพ่อก้องภพ
ลีกอะอืม อ่า
อืม
ที่ให้สัมภาษณ์ว่า
พอจุ้ง
มันมีอ่าสี่ทีม
อืม
ครับ
นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันคุยกันไปคุยกันมาอีท่าไหนไม่รู้แล้วก็เป็น บี จี ปทุมที่
อือฮึ
อืม
เหลือแค่ทีมเดียว
อ่า
อันนี้คือข่าววันก่อนกลับนะ
อ่า
ครับ
เหลือแค่ทีมเดียวที่พร้อมจะเจรจาแล้วก็เสนอเงื่อนไขกลับไปให้ฟอนตาเล่เหมือนเราคุยกันนะเจ๊
อ่า อ่า
อืม
เจ๊กับผมคุยกันแต่เจ๊ไม่ได้ยื่นอะไรมาแต่พี่จุน
อืมแค่คุยเฉย
แค่คุย
พี่จุนมาเลยบอลเจ็ดสิบ
ๆอ่า อ่า
เนี่ยนี่มันคือการคุยที่ถูกต้อง
อ่า อืม
ครับ
คุยกับดิวไม่เหมือนกัน
ยื่น offer ไป
คือคุยกับ offer คนละแบบ
ใช
คนละแบบ
คุยที่บางทีก็ถามถ่ายไปเรื่อยไปเปื่อย
่ อ่า
ดูความสนใจดูความน่าจะเป็น
ใช่
อืม
แต่ว่าทางฝั่งเนี้ย
อ่า
ครับ
ยื่นเลย
อืม
ถูก
เจ็ดสิบ
ตอนนี้ก็เลยมูลค่ามันเลยอยู่ที่เจ็ดสิบล้านนี่คือตามที่เขาว่ากันว่านะคือยังไม่ได้มีหลักมาจากอะไรของ
อืมอืม
บี จี
อ่าอ่า
อืม
นั้นเลยถ้าทุกอย่างจะรอแบบ
อ่า
Official เนี่ยรอเลยว่าเท่าไหร่รอติดตามข่าวจากสื่อญี่ปุ่นเอา
อ่ะ
อืม
เพราะว่าสื่อไทยเนี่ยผมกล้าฟันธงไม่บอก
อ่
มันบอกไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
า
รอไปเมืองนอกดูเอาเอง
เป็นมารยาท
ใช่นะแต่ตอนนี้มันมีแค่ บี จี ปทุมเท่านั้น
ครับ
อืม
ที่มีข่าวคือจะบอกว่าทุกอย่างตอนนี้ถ้าเรามองตามข่าวต่างๆเจ๊พี่จุน
เออ
อ่ะ
เราไม่สามารถตีความไปอย่างอื่นได้เลยครับแม้ว่าคุณแป้งจะบอกว่าอ่าเดี๋ยวโพสต์เมื่อคืนนะ
จ้าจริงอันนี้จริง อืม
เดี๋ยว
อืม
อืม
พรุ่งนี้ดูกันอ่าเจ
อืม
landing แล้วจะลงคลองสามหรือคลองเตย
อืม
อืม
อ่า
ซึ่งผมมองว่าคุณแป้งอ่ะโอเค
อืม
อืม
แกน่าจะทำการถ้าถ้าพูดตามตรงคือเหมือนกับแย่ง engage มาหน่อย
อ่ะ
อ่าเข้าใจ
อ่าแต่คือตอนนี้การการคุยระหว่างผู้ใหญ่เนี่ยคุณแป้งกับบอสประวินเนี่ย
ดึงกระแส อ่า คุณปิ๊ก
มันมันมันจบแล้วล่ะ
อ่าใช่ครับ
มันมันคงไม่ได้มีการแบบเอ้ยงั้นฉันให้แปดสิบได้ไหม
อืม
อืม
เธออยากให้เพิ่มผมว่ามันจบละ
ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดมีมีโอกาสไหมว่ามาดามแป้งอาจจะไปค้น
อ่าตอน
ตังหลังตู้เย็นเพิ่มอีกหลังตู้กับข้าวหลังตู้เสื้อผ้าเพิ่มอีก
เราต้องมองอย่างนี้ก่อนเจ๊ว่าผมเลยมองกลับกันว่าคุณแป้งเขาก็ทุ่มมาเยอะแล้วนะปีนี้
อืมอืม
อืม
ทุ่มกับการซื้อใครซื้อยิม
อ่า
อ่า
ซื้อมิกกี้
มิกกี้
ครับ
ไปก่อนแล้ว
อืม
อ่า
แล้วก็ตัวต่างชาติที่เขาเอาเข้ามาอีก
ต่างชาติเข้ามาอีก ครับ
อืม
ตอนนี้ทุกอย่างมันมันก็คงจะเกินงบไปแล้ว
อ่า
อืม
และที่เขาบอกเรื่องเจเนี่ยผมเลยมองว่าคุณแป้งมองว่าถ้าเอาเจกลับมาถ้าตอนที่กลับมาไม่ได้ไม่เป็นไรเรา
อืม
อืม
รอได้เราเราทีมเราแก่งอยู่แล้ว
อืม
อ่า
เรารอจนจบซีซั่นก็ได้
แหม่
อืม
และเอามาตอนนั้นราคามันคงไม่ใช่เจ็ดสิบหรอก
อ่าเพราะเพราะสัญญามันก็จะหมดแล้วอย่างนี้
มันเหลือแค่สามสิบพออ่ะ
ครับ อืม
เออ
สามสิบพอได้
เอาครึ่งครึ่งแล้วกัน
อืมอืม
เออ
อืม
อืม
แต่พอตอนเนี้ย บี จี บอกงั้นคุณแป้งรอไปสิ
อืม
เราไม่รอเพราะว่าคุณขายมาให้เรานะ
อ่า
อืม
เราขายไปให้คุณ
อืม
เราเราได้เงินมาก้อนหนึ่งสามสิบ
เราได้เงินมาแล้ว อืม
สี่สิบว่ากันไปนี่เพิ่มอีกสามสิบแลก
อืม อืม
เอาได้ซุปได้ซุปตา
กับ ใช่แลกกับนักฟุตบอลที่
อืม
ดีที่สุดคนหนึ่งของไทย
อืม
อืม
และอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้ทาง บี จี จะซื้อเฟยนะ
อืม
อ่าศิวกรใช่
แต่เฟยไม่มาเอง
ครับ
ใช่ใช่
ถ้าเฟยมาเนี่ยดิวเนี้ยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
เออ
จะแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วเอาดีไหม
ครับไม่น่าเกิดขึ้น
ใช่แต่พออ่ะพี่จุน
อืมอืม
ครับ
พี่จุนอยากอยากได้เจไหมพี่
โอ้โหมันเป็นทุกอย่างในใน
ใครไม่อยากได้วะ
เนี่ย
คือ
เออ
ต้องถามก่อนว่าทีเนี้ยลำบากคนใช้แล้วแหละ
อืม
ใคร
นะลำบากคนที่
พี่ชายคุณไง
เออเหนื่อยแล้วอะ
พี่ชายคุณแต่เป็นรุ่นน้องโค้ชคุณ
อ่ะเป็น pressure ที่แบบโอ้โห คือชนะอย่างเดียวไม่ได้วิธีการเล่นต้องดีองค์ประกอบมันมีพร้อมแล้ว
ความคาดหวังนะพี่จุน
ใช่ตรงนี้มัน
โอ้ย
หนักเลย
มันโยนไปที่พี่ธงตรงๆเลย
อืม
เอางี้ไอ้ตรงเนี้ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเราเจาะลึกตรงนี้หน่อย
อืม
ได้
อันนี้เราเกริ่นก่อนเพราะว่าคอมเมนต์มาเยอะมากเดี๋ยวถ้าไม่พูดเนี่ยเดี๋ยวคนจะหาว่าเอ้ยทำไมไม่คุยเรื่องนี้เรื่องนั้น
ถ้าอ่า
ครับ
อะไรเงี้ยเนี่ยล่าสุดคนคอมเมนต์บอกว่าโอเคชัดแจ๋วอ่ะถือว่าคุณผ่านนะคุณบอลนะ
ใช่ใช่ใช่
คือคือคือผมก็บอกเขาที่เขาที่ผมรู้แต่ถ้าใครถามว่าเปิดตัวเมื่อไหร่เนี่ยผมไม่รู้จริงนะแต่
คุณพูดชัดมากนะ อืม
อืม
ผมคิดว่าถ้ามันต้องสวยเนี่ยมันคงไม่ใช่ในในช่วงทีมชาติมันต้องหลังทีมชาติ
อืมอืม อ่าอ่า
อืมฟีฟ่าเดย์
เท่านั้น
อ่าอ่าอ่า
ถึงสวยสุด
ใช่ใช่ก็เมื่อ
ถูก
เออ
วานก็ไปถ่ายเก็บไว้ก่อนไงถ่ายเก็บสต็อกไว้ก่อนไม่